นี่ก็คือ deck ที่ไม่ใช่ monster นะแต่เป็นเทพเหมือนกับผมอะที่ไม่ใช่คนเนี่ยเป็นเทพเหมือนกันเทพมือทองแบบจับ ยู อาร์ ยับยับวันเนี้ย Slifer the Osiris ก็เป็น The Wing Dragon of La Immortal Mode นะขอโอเบลิกเดี๋ยวมะเขือ Tomato ได้ไหมเพราะว่าผมยังไม่มีไงก็ขอสักตัวหนึ่งมาตัวนี้เปลี่ยนสีเป็นโอเบลิก the Tomato ได้มาเรียบร้อยขอยังไงได้อย่างนั้นเหมือนประกาศชื่อตึงๆเป็นไงรู้จักฟาโรหมีปะผมก็ไม่อยากจะโม้หรอกผมแบบฟาโรหมีอ่ะก็คือแบบรู้ทุกอย่างอ่ะ The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาแล้วนี้เราก็อยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel กันอีกเช่นเคยวันนี้เนี่ยเราอยากจะไปเล่น deck เทพกันผมมีความคิดว่าผมเนี่ยอยากโชว์ความเทพของ deck เทพเนี่ยตึงๆหลังจากที่ผมเนี่ยเคยเล่น deck เทพแบบเป็นซีรีส์ไปด้วยนะก็มีซีรีส์ของ Osiris the Slifer Sky Dragon แย้แดงนะแล้วก็มี The Wing Dragon of ไข่ลานะมังกรไก่ปีกสวรรค์ลาโอบิลิก the Tomato นะมะเขือเทศยักษ์มะเขือเทศแห่งเสาโอบิลิกวันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีความคิดไงคือมีความคิดว่าอยากจะต่อจากซีรีส์สามซีรีส์นั้นเลยแต่ว่าผมไม่มี deck แล้วก็เลยแบบไปหาใหม่ <laughs> นะนี่มันอีกรหัสนึงไงก็เลยไม่มี deck แล้วนะไม่มีการ์ดเทพแล้วแล้วก็ตัวของแย้แดงเนี่ยน่าสนใจมากๆหลังจากที่เขาได้ปรับมาใหม่ก็คือมีการ์ดเพิ่มมาหนึ่งใบเป็นการ์ด key เลยที่ทำให้เรียกโอซิริส the Slifer แย้แดงเนี่ยแบบง่ายๆเลยนั่นก็คือการ์ด the The อะไรวะ <laughs> ลืมลืมชื่อ The Revive Sky God นี่โคตรเท่ใช่ไหมชื่อนี้แหละเออผมแบบผมนั่งคิดอยู่แบบเป็นปีอ่ะกว่าจะแบบเออกว่าจะจำได้ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงเวอร์เวอร์เกินเป็นการ์ดที่สามารถเรียก Slifer the Sky Dragon เนี่ยจากในสุสานได้อย่างง่ายเลยถ้าเรามี Sky Dragon ในสุสานเนี่ยเราเรียกใช้การ์ดใบนี้เล่นง่ายมากๆเลยแถมไม่สามารถถูกยกเลิกหรือว่าถูก negate effect ของการ์ดใบนี้ได้ด้วยแล้วก็ The Revive Sky God ใบเนี้ยเราสามารถจั่วฟรีได้หกใบด้วยก็คือต่างฝ่ายต่างจั่วหกนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราเริ่มก่อนเราจบ turn turn ของอีกฝ่ายอีกฝ่ายก็มีการ์ดเยอะเลยใช่ไหมเราใช้การ์ดใบนี้ก็เท่ากับว่าเราสามารถจั่วได้ฟรีเลยแบบเต็มมือคนเดียวเลยก็ได้เพราะว่ามันจะจั่วให้จนบนมือมีครบหกใบไงแล้วก็เราสามารถรีมูฟใบเนี้ยเพื่อเอา Monster Reborn จากใน deck ในสุสานขึ้นมือได้ด้วยก็คือเป็นการอัญเชิญได้สองต่อต่อหนึ่งใบ ถ้ามีสามใบก็เชิญได้หกต่อเท่ากับว่า Slifer the Sky Dragon แย้แดงของเราเนี่ยมันจะมาอาละวาดในสนามได้หกครั้งแบ่งเป็นสามครั้งแบบไม่โดน negate แล้วก็สามครั้งแบบโดน negate ด้วยแต่มันไม่กลัวถ้าใจมันคือฟาโรห์อะยังไงมันก็เทพเทพก็คือเทพมันไม่ใช่ monster ธรรมดาแต่มันคือเทพ
โอเบลิสไม่ใช่ monster แต่เป็นเทพต่างหาก
เดี๋ยวเราไปดู deck นะครับมันไม่ใช่ deck หรอกมันก็คือเทพ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็คือ deck นี่แหละนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ใช่ deck อะเออมันก็คือเป็นการ์ดที่แบบเอามาถมๆกันนะเพื่อเราจะได้ดูตอนจบคลิปไง
Okay.
แต่ว่าใบเนี่ยที่ผมบอกไว้เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ในแพ็คชุดการ์ดของ The Wing Dragon of Ra นะครับถ้าดูเนี่ยมันจะอยู่ใน Master Pack ซึ่งถ้าเราอยากมีการ์ดใบเนี้ยสามใบเนี่ยเราก็ต้องมี ยู อาร์ เยอะๆในคลิปนี้ ยู อาร์ ต้องออกเยอะๆก็คือออกมาแบบมากกว่าสิบตัวก็คือถ้าออกสิบตัวเนี่ยเราโล่งใจแหละเพราะว่าไอโอซิลิสเนี่ยมันใส่แค่ใบเดียวก็ได้ไงใน deck ส่วนเทพตัวอื่นก็ต้องใส่สามตัวแหละแต่ว่าโอซิลิสเนี่ยใส่ตัวเดียวก็ได้ถ้าจะเล่น deck The Revive Sky God อย่างนี้นะก็คือก็คือใส่โอซิลิสใบเดียวได้แล้วก็นี่ด้วยเออนี่ด้วย The Two Name ประกาศชื่อตึงๆเลยชื่อของเจ้าก็คือไงใบเนี่ยประกาศชื่อหนึ่งเลย top deck พอประกาศถูกเนี่ยก็ Special Summon ดี วาย Monster ดี วาย วะ ดี วาย Monster จากใน deck ลงสนามได้ก็คือเป็นตัวไหนก็ได้ถ้าเรารู้ชื่อ top deck เราเชิญเทพแบบลักไก่ลงมาได้เลยนะใบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอยู่ในแพ็คของลาด้วยนี่เลยเห็นไหมแพ็คลานะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปหาเทพกันดีกว่าเรามาทำซีรีส์เทพเจ้ากันดีกว่านะผมก็แบบอยากจะเล่นเทพไงก็คืออยากเป็นยูกิอ่ะอยากเป็นยูกิอาเทมอ่ะนี่ก็คือ deck ที่ไม่ใช่ monster นะแต่เป็นเทพเหมือนกับผมอ่ะที่ไม่ใช่คนเนี่ยเป็นเทพเหมือนกันเทพมือทองแบบจับ ยู อาร์ ยับยับวันเนี้ย มา ไปดูแพ็คกันโอเค นี่ แพ็คของลานั่นเอง ตัว ยู อาร์ ก็คือที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้แหละใน deck แหละก็จะมีโอบิลิกมะเขือเทศ มีแย้แดงสไลเฟอร์แล้วก็มีมังกรปีกไก่สวรรค์ลานับสามตัวนี้ก็คือตัวหลักในแพ็คนี้ส่วน เอส อาร์ ตัวอื่นเนี่ยก็จะมีก็อตสลามซึ่งก็อตสลามเนี่ยถ้าจะเล่นมันก็ได้อยู่แต่ถ้าไม่เล่นก็ได้เหมือนกันแล้วที่สำคัญเลยเราอยากได้ Soul Crossing มากจับ monster อีกฝ่ายสามตัวสังเวยคล้ายๆกับไข่ลาแต่ว่าเราเลือกได้ไงใบนี้ดีเหมือนกันนะใครเล่น deck เทพเนี่ยต้องใส่ด้วยสามตัวเลยสามใบเลยยิ่งดีแล้วก็มีเวท field อ่าที่สำคัญมีเวท field ด้วยเพราะว่าเราจะมา protect เทพของเราได้ไงเทพเราจะไม่ถูกทำลายจาก effect card ประมาณนี้นะครับก็หวังว่า ยู อาร์ วันนี้เนี่ยเราจะมาเยอะพูดเหมือนกับได้ไหมเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราเกลือไหมมันก็มันก็ไม่เชิงเกลือนะมันก็เต็ม deck อยู่นะเออก็ตึงอยู่อะผมว่าคลิปเนี้ยก็ตึงเหมือนกันใครที่คิดว่าพี่ไม่เกลือเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์เลยนะหรือว่าใครที่คิดว่าพี่เกลือเนี่ยโอ้โหแต่ว่ามันยากหน่อยอะน้องๆผมเกลือยากอะวันเนี้ยก็กระทืบไลค์กันมาเลยนะใครที่คิดว่าแบบ พี่เกลือ
จัดมาดิ
แต่น่าจะยากนะก็คงไม่ต้องกระทืบกันหรอกวะเนี่ยเพราะว่ามันยากไง
Yeah, boy.
มา เปิดหนึ่งแพ็คฟรีไปก่อน เปิดหนึ่งแพ็คฟรีขำๆไปก่อนเกมมันให้ฟรีแล้วก็เปิดแล้วก็ skip เลยโอ้ ออกมาได้ เอส อาร์ คนละ deck เลย <laughs> อันนี้คือหนึ่งแพ็คฟรีไงถ้าเรา craft ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้หนึ่งแพ็คฟรีเกมบอกเอาไปเปิดขำๆก่อน warm ไง warm มือเรา warm ดวง warm มือนับหนึ่งแพ็คฟรีมาสิบแพ็ค หนึ่งพัน เพชรวันนี้ผมจะเปิด เจ็ดพัน เพชรเลขเจ็ดนำโชคผมเชื่อมั่นว่าเลขเจ็ดผมเนี่ยนำโชคแน่นอนมา หนึ่งพัน เพชรสิบแพ็คแรกมา เออในแพ็คแรกนะครับในสิบแพ็คแรกเรามี ยู อาร์ หนึ่งตัวนี้มาไหนมาดูหน่อยสิ ว่ามันจะเป็นยังไง แน่มาแพ็คแรกว่าไงเออแต่ว่า เอส อาร์ ข้างหลังเหมือนกันนะถ้า เอส อาร์ ข้างหลังเนี่ยก็เปลี่ยนสีโชว์ดิ Soul Crossing เออ เลิกงามยามดีเออได้ Armed Dragon Thunder level เจ็ดด้วยมีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่เล่นเลเวลด้วยใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับน่าสนใจนะ Armed Dragon ตึงๆอ่ะสองแพ็คที่สองแพ็คที่สองก็มี เอส อาร์ ข้างหลังเหมือนกันว่าไงไปข้างหลังก็เป็นตัว Dark Spell Regeneration อันนี้เป็นการ์ดของเทพลา The Wing โตนะแล้วก็มี The Two Name ได้มาใบหนึ่งมาครับแพ็คที่สาม เอส อาร์ อีกหรือเปล่าเนี่ยแพ็คที่สามเงียบกิ๊บเออเงียบกิ๊บเหมือนเงียบเงียบกิ๊บจริงๆลูดโอเคแพ็คที่สี่แล้วก็ลูดต่อแต่มี เอส อาร์ ข้างหลังว่าไงข้างหลังก็เป็นการ์ดของลาเหมือนเดิมโอ้โหรอบนี้คือวิงวิงเยอะเหมือนกัน เอส อาร์ วิงวิงเยอะเหมือนกันได้อยู่แพ็คที่ห้าแพ็คที่ห้าว่าไงเพื่อนโอเค แพ็คที่หกคือสิบแพ็คแรกเนี่ยเรา warm มือไงเรา warm มือไปก่อนผมมั่นใจว่าวันนี้เราไม่เกลือมันเหลือตั้งหกตูมไงตูมแรกเรา warm มือก่อนชิวๆใช่ปะใช่ปะเพื่อนเออตัดแขนไส้ที่มาลิกชอบใช้ในอนิเมะนะครับแล้วก็แพ็คที่เจ็ดมีโฮปด้วยมีโฮปมาอย่างนี้มันก็เปลี่ยนสีเปล่านะครับ เอส อาร์ ว่าไงข้างหน้า Dark Lord ไม่เกี่ยว <laughs> ข้างหลัง Soul Crossing ใบที่สองเฮ้ยได้อยู่นะผมว่าได้อยู่นะได้ Soul Crossing สองใบแล้วนะครับถือว่าได้อยู่มาแพ็คที่แปดแพ็คที่แปดเกลือไงแล้วก็แพ็คที่เก้าการันตีแพ็คที่สิบเลยอ่ะ <laughs> ยังตึงแพ็คที่เก้า เอส อาร์ ข้างหน้าด้วย เอส อาร์ ข้างหน้าด้วยตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าเลยแล้วก็เกลือ เอ็น อาร์ ล้วนเลยแพ็คที่สิบการันตี ข้างหลังโชว์ตึงๆหน่อยพบข้างหลังโชว์พี่ตึงๆนั่นแหละครับข้างหลังไงข้างหลังนี้เขาเป็นสไลเฟอร์เดอะโอซิลิสได้ปะสไลเฟอร์เดอะโอซิลิสก็เป็น The Wing Dragon of La Immortal Mode นะเป็นร่าง God Phoenix นั่นเองได้มาแล้วหนึ่งตัวโอเค ถือว่าเทพลาเราอยู่เคียงข้างเราอยู่เนี่ยเพราะว่าดูดิดูจากการ์ดที่เราได้มานี่คือเกี่ยวกับเทพลาถึงสามใบเลยนะ ตูมที่สองไปครับผมตูมที่สอง เอส อาร์ โว้ ยู อาร์ สามใบ ยู อาร์ สามใบโอเคได้อยู่ <laughs> เป็นไงเห็นไหม มาไหมผมบอกแล้วว่ามันมาแน่นอนดวงวันนี้เราเนี่ยมันไม่ธรรมดาว่ะเราเปิดแพ็คเทพดวงก็คือต้องเทพตามแพ็ค แพ็คที่สองมีโฮปไงสายฟ้าสีแดงด้วยอย่างชอบอ่า เอส อาร์ ข้างหลังข้างหน้าด้วยเอ้ยตัวนี้เหมือนลาเลย <laughs> ตัวนี้หน้าเหมือนลาเลยมันคือใครวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเหมือนลาอย่างนี้ มาแล้วก็ข้างหลังเปลี่ยนสีเบ้าโอเคแพ็คที่สามลวดปรืดโอเค แพ็คที่สี่การันตี ยู อาร์ ยู อาร์ มาแพ็คที่สี่ขอข้างหลังตึงๆหน่อย เฮ้ย <laughs> ข้างหน้าเหรอถามจริง ไม่ใช่ใช่เปล่าอย่าเปลี่ยนสีนะโอเค <laughs> ไม่เปลี่ยนสี มาแน่ข้างหลังสี่ใบเปลี่ยนสีสักใบ แหลมแน่นอนไหนใบแรก Thunder Force เปลี่ยนสีเป็นตัวโอ้โห ก็คือใส่แค่ใบเดียวก็พอแล้วไง Immortal Mode ได้มาซ้ำสองตัวเฉย อย่างชอบ <laughs> แพ็คที่ห้าข้างหน้าว่ะข้างหน้า เอส อาร์ ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังก็เกลือแพ็คที่หกก็มี เอส อาร์ นะ ก็คือ เอส อาร์ เหมือนกันแพ็คที่หกอ่ะ มีสายฟ้าเปล่าเกลือเปล่าเกลือเปล่าเกลือเออโอ้เรียบร้อยแล้ว Soul Crushing เราครบแล้วนะ เอส อาร์ Soul Crushing เนี่ยก็ไม่ต้องมาแล้วนะขอ เอส อาร์ ใบอื่นบ้างแพ็คที่เจ็ดเอ้ยแพ็คที่เจ็ดก็เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเลยเปลี่ยนสี เอ็กโซเดียแพ็คที่แปดมีโฮปเป็น ยู อาร์ การันตีมีโฮปอย่างนี้ต้องข้างหลังโชว์พี่แล้วนี่ไงข้างหลังไงก็คือข้างหลังมาไงทุกคนโอ้เดี๋ยว นี่คืออะไรวะเนี่ย นี่คือตำนานเอ็กโซเดียซินนะแล้วก็ แล้วก็ Thunder Force Slifer The แย้ Sky Dragon แย้แดงได้มาเรียบร้อยนะหนึ่งใบเป็นไง ได้แย้มาแล้วไงก็คือแย้แบบมันต้องมาแหละนะแย้แดงไปแพ็คต่อไปแพ็คที่เก้ามาแน่ก็คือออกข้างหลังรัวๆเลยแล้วก็รู้สึกจะมี ยู อาร์ อีกแพ็คหนึ่งที่เป็นการันตีเป็นแพ็คที่สิบเลิกงามยามดีได้ ยู อาร์ ข้างหลังสองตัวแพ็คที่สิบผมขอแบบ ยู อาร์ ข้างหลังสามตัวได้ไหม ว่าไงแล้วก็สลามได้ เอส อาร์ ก็สลามมา แล้วก็แพ็คที่สิบการันตี ยู อาร์ ข้างหลังโชว์อีกสักตัวสองตัวเออ เอส อาร์ ว่ะ เอส อาร์ อย่างงี้ต้องเปลี่ยนสีโชว์แล้วข้างหลังอ่ะนั่นแหละครับ ขอโอเบลิกเดี๋ยวมะเขือ Tomato ได้ไหมเพราะว่าผมยังไม่มีไงก็ขอสักตัวหนึ่งมา ตัวนี้เปลี่ยนสีเป็นโอเบลิก the Tomato ได้มาเรียบร้อย ขอยังไงได้อย่างนั้นเหมือนประกาศชื่อตึงๆเป็นไงรู้จักฟาโรหมีปะ ผมก็ไม่อยากจะโม้หรอกผมแบบฟาโรหมีอ่ะก็คือแบบรู้ทุกอย่างอ่ะโอเคเรียบร้อย ยู อาร์ ได้ไม่ซ้ำเลยแต่เสียดายว่าใบนี้น่าจะเป็น ยู อาร์ แบบ The Wing Dragon of La ร่างสองอ่ะ ที่เป็น base อ่ะจะเรียงกันสวยมากนี่คือตุ่มที่สอง ยู อาร์ สามตัวตอนนี้ทุกคนแบบนั่งคิดแล้วโอ้โหจานวันนี้แบบไม่ขี้โม้ยังไง <laughs> มันธรรมดาเนี่ยมันแบบมันธรรมดาอยู่แล้วนะก็คนมันดวงมันมือมันเทพอ่ะนะ ตูมที่สามไงเออตูมที่สามก็มี ยู อาร์ มาหนึ่งใบ ยู อาร์ หนึ่งใบแต่ว่าข้างบนเนี่ยเป็นสีทองแบบสีทองแรงสามเท่าอ่ะครับโอ้โหมาอีกแล้ว เทพมาอีกแล้ว เทพมาอีกแล้ว Ghostrick Mary แล้วก็ แล้วก็ The Wing Dragon of La ร่างสองมันต้องอย่างนั้นสิครับเนี่ยผมนี่ยังชอบเป็นไงออกแบบเป็นผักเป็นปลา เทพเราออกเยอะจัดอะ อยากให้เล่นมากๆไงก็คืออยากให้เล่นก็จัดไปวัยรุ่นแพ็คที่สามว่าไงแพ็คที่สามก็เกลือแต่ได้ The Two Name มาแพ็คที่สี่แพ็คที่สี่ก็โอ้โห เอส อาร์ สามตัวข้างหลังเลยเลยมีโอกาสเปลี่ยนสีด้วยนะข้างหลังอะว่าไง เปลี่ยนสีสักตัวหนึ่งหน่อยสิเพื่อนเปลี่ยนสีสักตัวหนึ่งเปลี่ยนสีสักตัวหนึ่ง <laughs> Sphere Mode The Wing Dragon of ไข่ลา Sphere Mode นี่คือไข่ลาแบบตึงๆไงแพ็คที่ห้า แพ็คที่ห้าสายฟ้าสีแดงโอ้โหไปวันนี้แบบเทพออกเยอะเกินอ่ะ <laughs> นี่ก็สามตัวเมงเทพออกแบบเต็มแล้วก็คือเยอะเกินอ่าได้ครบแหละใบนี้ยังตึงดวงตึงจัดแพ็คที่หกว่าไง มีสีทองอย่างนี้ก็ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เออเออแพ็คที่เจ็ดหลุดปลืดหลุดปลืดก็หลุดต่อโอเคแพ็คที่แปดเฮ้ยการันตี ยู อาร์ มันอยู่แพ็คเท่าไหร่แพ็คที่เก้าวะแพ็คที่เก้าหรือแพ็คที่สิบแต่ตอนนี้คือเกลือแน่เกลือแน่นอนหรือเปล่าโอเค อย่างน้อยก็เปลี่ยนสีเป็นก็อสลาม มาแพ็คที่เก้าการันตี ยู อาร์ ข้างหลังเปล่ามีโฮปอย่างนี้ข้างหลังหรือเปล่า ชอบแทงข้างหลังถึงหัวใจโอ้โหข้างหน้า
What the heck?
ข้างหน้า โอ้ Supreme King ซากซากก็มีคนแบบอยากให้ผมเล่นเหมือนกันนะคืออยากดูผมอัญเชิญแบบให้มันยากๆใช่ไหมซากเนี่ยเอ้ยแต่ว่ามันมีการ์ดที่มันเรียกซากแบบ easy เลยไม่ใช่เลยใช่ไหมเออมันมีอยู่เนี่ยมาแพ็คที่สิบเมื่อกี้คือเหมือนแบบมันตัดไปแป๊บหนึ่งอ่ะก็คือคิดว่าน่าจะ ยู อาร์ ข้างหน้า <laughs> ยู อาร์ ข้างหน้าเลย นึกว่า ยู อาร์ จะออกข้างหลังเมื่อกี้มันยึกไปแป๊บหนึ่งอะรู้จักแบบยึกไหมยึกแป๊บหนึ่งโฮปแบบกำลังยึกแป๊บหนึ่งอะอืมแต่ตอนนี้คือข้างหน้า <laughs> นี่มัน deck Thunder นี่หว่า <laughs> มันไม่เกี่ยว แล้วก็ โอเค Mouth of the Blonde Creator เทพต้องมีเวทฟิว ยู อาร์ มาสี่ตัวเลยตกเป็นเทพสองตัวนะครับ The Wing Dragon of La ทั้งสองล่างนะแล้วก็เป็นซาร์กแล้วก็เป็น Thunder ตัวนี้ไปครับผมตูมที่สี่ตูมที่สี่ก็มี ยู อาร์ สองตัวยังไงแล้ว เปลี่ยนสีโชว์หรือเปล่าผมว่ามันต้องมีมากกว่าสองตัวแบบความรู้สึกมันบอกผมรู้สึกได้อะเออแพ็คที่สองก็กรีดไปลุดลุดโอเคแพ็คที่สามการันตี ยู อาร์ ข้างหลังแล้วเมื่อกี้ออกข้างหน้าไปรัวๆเลยก่อนจบออกข้างหน้าไปรัวๆเลยอย่านะเพื่อน อย่านะเพื่อนใบนี้คือแบบนายแบบห้ามห้ามห้ามเปลี่ยนสี ห้ามเปลี่ยนสีโชว์หน่อยโอ้แต่ว่าได้อยู่ได้ Forbidden Droplet มาถือว่าได้ถือว่าได้โอเค เพราะว่าเราเล่นกับ deck อะไรก็ได้ไง Droplet ไง
Okay.
ใช้ได้อยู่แพ็คที่สี่ แพ็คที่สี่ก็มี Hope อีกแล้ว มี Hope อีกแล้ว มาถ้ามี Hope เนี่ยต้องมีความหวังต้องมีความเชื่อ เอ้ยมันยังมี ยู อาร์ การันตีอีกสักแพ็คหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมก่อนจบใช่ไหมน่าจะใช่นะ เปลี่ยนสีด้วยเปลี่ยนสีเป็น เอส อาร์ ด้วยเฮ้ยมาเฉย เลิกงามยามดี ยู อาร์ ข้างหลังทุกคนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยขอขอตัวแล้วก็ได้นอกจาก God Phoenix เพราะว่า God Phoenix เนี่ยจริงๆเราพอแล้ว เราใส่แค่ตัวเดียวก็พอแล้วมันเรียกได้นะจะใน deck เนี่ยมาโอเค Sphere Mode เออถ้าอยู่ไข่ลาแบบใส่สักสาม <laughs> นะไข่แบบใส่สักสามแพ็คที่หกแพ็คที่หกก็เป็น เอส อาร์ เปลี่ยนสีโชว์ เปลี่ยนสีโชว์โอ้โห Soul Crossing <laughs> จะมาอะไรบ่อยๆอะ Soul Crossing อะแพ็คที่เจ็ดก็ก็เงียบโชว์ไปหนึ่ง step แพ็คที่แปดก็ยังเงียบนะผมว่ามันยังเงียบอยู่นะเปลี่ยนสีเปล่าเปลี่ยนสีเป็น เอส อาร์ เปลี่ยนสีเป็น เอส อาร์ ไงก็รูดไงก็คือแบบเงียบไงเป็นสีทำไมเนี่ยแพ็คที่เก้า แพ็คที่เก้าก็ยังเงียบอยู่ ใช่ไหมก็ยังเงียบเงียบกิ๊บแพ็คที่สิบการันตี ยู อาร์ มี Hope คือมี Hope มาอย่างเงี้ยมันต้องมีความเชื่อใช่ไหมเล่า ข้างหลัง ยู อาร์ ข้างหลัง ผมว่ามาแน่มาแน่ขอแบบเป็นโอบิลิกเดอะโทเมโต้สักตัวได้ป่ะทหารเทพทหารเทพยักษ์โอบิลิกเดอะโทเมโต้ มาพร้อมกับแสงสีฟ้าด้วยเอาจัดอะโอบิลิกอะแสบตาเลยมองเทพแสบตาเลยเอาแว่นมาใส่ดิทุกคนอย่ารีรอช้า OPHTUS ยังไงแล้ว แว่นกรองแสงสุดเมพที่ใครหลายๆคนก็เลือกใช้แล้วผมก็ใช้ด้วยกับ Spitfire แว่นตัวท็อปของทาง OPHTUS เลยที่ใช้เลนส์อย่าง Retina X เลยนะเป็นตัวป้องกันแสงสีฟ้าได้ดีมากๆเลยทุกคนนะใครที่สนใจเนี่ยไปตำเลยไปจัดไปสอยกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยแว่นตัวนี้คือใส่ทำอะไรก็ได้ใส่ไปไหนก็ได้ใส่เล่นอะไรก็ได้แล้วก็สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะไม่พอแค่นั้นนะครับทุกคนที่ซื้อ OPHTUS เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับไปเที่ยวชายแดนเกาหลีเหนือฟรีด้วยไปด้วยกลับด้วยไม่ใช่ไปอย่างเดียวแล้วกลับไม่ได้ต้องไปแล้วกลับด้วย <laughs> ถ้าไปอย่างเดียวแล้วกลับไม่ได้แสดงว่าเองโดนอุ้มแล้ว <laughs> ไม่มันไม่ขนาดนั้นใครที่สนใจเนี่ยแบบอยากไปลองเชิงชายแดนเกาหลีเหนือฟรีเนี่ยก็จัด OPHTUS ในช่วงนี้ได้นะโปรโมชั่นมีอยู่นะอย่าลืมใส่โค้ดผมด้วยนะโค้ดหมีน้อยนะที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้เลยเพื่อได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทหรือไปบอกหน้าร้านว่ามาจากช่องผมก็ได้นะ Mheenoi Gamer นะก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทกันด้วยฝากกันด้วยละกันกับแว่นกรองแสงดีๆนะแว่นกรองแสง OPHTUS นะเป็นแว่นสุดเทพที่เหมือนกับดวงผมในตอนนี้ที่มันเทพเหลือเกินเพราะว่าเราคือฟาโรห์ไงทุกคนใช่ไหม ประกาศชื่อปุ๊บมาปั๊บแล้วคือ ยู อาร์ เนี่ยเราเล่นได้ทั้งสามใบเลยนะที่ออกมาเนี่ยแถม เอส อาร์ แล้วก็ได้ Into the Void มาด้วย อย่างแหลมเนี่ยมีห้าใบแล้วทำไมมันจะขนาดนั้นนะเพื่อน <laughs> ออกเยอะเกินนะ Soul Crossing เนี่ย มานี่คือตูมที่สี่นะครับ ตูมที่ห้า ไปตูมที่ห้าก็ไปดิครับผม ยู อาร์ มาอีกสองตัว เออ ยู มาอีกสองตัวแพ็คแรกก็มี ยู อาร์ เลยเหรอ <laughs> แต่ว่า ยู อาร์ ข้างหน้าเสียดายถ้า ยู อาร์ ข้างหลังเนี่ยมันจะเฟี้ยวมากแพ็คที่สองแพ็คที่สองก็ลูดไง แพ็คที่สามการันตี ยู อาร์ ขอแหลมๆนะตอนนี้เราขาดอย่างละตัว ยกเว้น God Phoenix นะเฮ้ยมาข้างหลังว่ะ มาข้างหลังอีกแล้ว <laughs> มันต้องอย่างนั้นนี่ครับ Soul Crossing คือจะให้ผมสังเวยมากๆใช่ไหม มาแล้วก็แล้วก็ The Wing Dragon of La Sphere Mode ไข่ตึงๆได้มาครบแล้วนะ Sphere Mode เนี่ยครับสามใบ อย่างชอบมาแพ็คที่สี่โอ้โหวันนี้นี่คือได้เทพเหมือนแบบเยอะไปไหนอะวันเนี้ยโอ้โห
Come on, man.
แล้วก็ได้สาวกของลาสามตัวติดต่อกันรวดแพ็คที่ห้าว่ะลวด ลวดต่อ การันตี เอส อาร์ ขึ้นไปเพราะว่ามีสีทองแรงสามเท่าไงก็จะการันตี เอส อาร์ ขึ้นไป นะ เอส อาร์ ขึ้นไป แพ็คที่แปด เอส อาร์ อีกแล้วเป็นสีโชว์ <laughs> ข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วย ไม่เกี่ยวเลย เด็กพาไม่เกี่ยวแล้วมาแพ็คที่เก้าโอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ ยู อาร์ มาย่อยนะแพ็คที่เก้าลูดเหมือนเดิมแล้วก็แพ็คที่สิบการันตีการันตีขอข้างหลังหน่อยมันต้องอย่างนั้นสิครับประกาศชื่ออีกหรือเปล่าไปนี้ผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นสไลเฟอร์เดอะโอซิสแน่นอนเพราะว่าสไลเฟอร์เนี่ยเราออกไปแค่ตัวเดียวสไลเฟอร์เดอะสกายดราก้อน อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะดวงอ่ะเห็นปะประกาศชื่อปุ๊บมาปั๊บประกาศชื่อปั๊บมาปุ๊บอ่ะทุกคนเกินปุยมุ้ยอ่ะวันเนี้ย <laughs> คือแบบตอนนี้ จี เอ็ม แบบได้ยินผมอยู่หรือเปล่าวะ คือดักฟังผมอยู่หรือเปล่า เฉยๆใช่ไหมจากคลิปที่แล้วใช่ไหมคลิปกาชาคลิปที่แล้วไงทำผมดูแย่มากๆเลย <laughs> เกลือติดต่อกัน สามสี่ ตูมเออ ยู อาร์ มาสามตัวนะครับสี่ตัวนะก็เป็นเทพที่เราเล่นอยู่สองตัวแล้วก็เป็นนอกแพ็คอีกสองตัว ตอนนี้สไลเฟอร์ขาดตัวเดียวไข่เราครบแล้วเนี่ยอย่างชอบมาต่อ ไปครับผมตุ่มที่หกตุ่มที่หกก็มี ยู อาร์ หนึ่งตัวผมลอง skip บ้างดีกว่า เออผมคิดว่า skip เนี่ยมันต้องได้อีกก็ skip โชว์ไปดิครับ Sphere Mode Sphere Mode ออกแบบครบแล้วป่ะ <laughs> ครบเลยคือออกมาทำไมเยอะแยะขนาดนั้นนะเพื่อนมาแล้วก็ตุ่มที่เจ็ดไปครับผมตุ่มที่เจ็ด ตุ่มที่เจ็ดก็มี ยู อาร์ หนึ่งตัวไงเดี๋ยวเราดูแค่สามแพ็คพอแล้วผมมีความเชื่อว่าถ้าเรา skip เนี่ย มันจะมาตอนนี้เราขาดแค่โอบิลิกเดอะโทเมโตแล้วก็สกายสไลเฟอร์เดอะสกายดราก้อนนะ เออไอพวกนี้ครบเลยแพ็คที่สองก็เกลือไปเลยแพ็คที่สามการันตี ยู อาร์ เฮ้ยโฮปตาแดงๆมาเลยโฮปตาแดงๆมาเลยข้างหลังแล้วตาแดงๆต้องข้างหลังแล้วนั่นแหละครับผมมันต้องอย่างชอบนี่ ว่าไงใบนี้ เราขาดโอเบลิกแล้วก็สไลเฟอร์นะแต่โอเบลิกเนี่ยถ้ามาสามตัวมันจะดีมากสไลเฟอร์เราพอแล้วก็ได้นะสองใบ มา The Wing Dragon of Ra เฮ้ยใบนี้เราก็ขาดเหมือนกันเราก็ขาดเหมือนกันใบนี้แต่ตอนนี้คือครบแล้วหรือเปล่านะครับหรือเราขาดใบหนึ่งนะจำไม่ได้แล้วร่างสองแต่ว่าร่าง Sphere Mode แล้วก็ร่าง God Phoenix เนี่ยคือครบแล้วนะมา โอเคเรา skip เลยดีกว่าจังหวะนี้ skip แล้ว skip โชว์ไปดิครับ ออกแค่ The Wing Dragon of Ra <laughs> ใบอื่นไม่ออกเลยโอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คผลงานหน่อยสิ เนี่ยว่าเจ็ดแพ็คนำโชคของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะได้เทพไปกี่ตัวกันเชียวไหนไปดูหน่อย วันนี้ก็เป็นกันบ้างเนี่ยเป็นไง วันนี้คือแบบอย่างเทพอย่างตึง นับดวงอย่างตึงโอ้โห แล้วคือ ยู อาร์ วันนี้เนี่ยเราออกเทพเยอะมากๆเลยนะ The Wing เนี่ยเราใส่แค่ตัวเดียวพอแล้วจริงๆอ่ะนะครับเพราะเรามีใบนี้อยู่ไงใบนี้มัน search The Wing Dragon of Ra ได้เราก็ใส่ตัวนี้แค่ใบเดียวพอแล้วหรือว่าใส่แค่สองใบพอละอย่าง God Phoenix เนี่ยออกมาเยอะไปไหนอะเพื่อนออกมาสามใบอะ <laughs> เราต้องมาย่อยให้เหลือสองใบเหลือหนึ่งใบแล้ว นะแล้วก็มีรู้สึกจะมีแจสมินอีกเนี่ยครับที่ เราไม่ได้ย่อยอีกเนี่ยอีกตั้งสามใบเนี่ยเออเยอะเหมือนกัน รวมถึงไอเทเลเมนต์นี่ด้วยเทเลเมนต์บอกพี่ พี่เล่นเทเลเมนต์หน่อย ไม่เล่นนะครับย่อยทิ้งด้วยย่อยทิ้งโชว์เลย เป็นไง ไม่เล่นด้วย โอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คนไหนที่อึ้งในความแบบไม่เกลืองพี่เนี่ยก็ฝากกระทืบไลค์หน่อย ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็รอติดตาม deck เทพได้นะ ไม่รู้ว่าเทพตัวแรกเทพตนแรกเนี่ยเราจะเล่นตัวไหน เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อน แต่ผมสนใจสไลเฟอร์แย้แดงมากๆ เพราะว่าหลังจากที่เราได้เล่นไปหลายคลิปเนี่ยของแย้เนี่ย ก็ทำให้ตูดูแย่ ก็หวังว่า combo ใหม่ของมันเนี่ยจะช่วยมันได้ให้มันเมฟได้นะ ถ้านายเทพเราจะได้ตายตาหลับ <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคนไหนที่ชอบนะก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไลค์ก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วมาในคลิปหน้ากับ Yu-Gi-Oh! Master Duel สวัสดีผม